หลักๆเลยจะมีตัวนักกีฬาเอง แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ ก็ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งที่ไม่พร้อมเนี่ยไม่มีทางชนะ เคยไปเตะฟุตซอลแล้วก็เตะฟุตบอลครับ แต่ว่าไม่รุ่งขยับมาเรื่อยตีแบดบ้างอะไรบ้าง มันก็ไม่รุ่ง จนมาเจ็ตสกีอาจจะรุ่งสุดแล้ว เมื่อก่อนก็ขับทัวริงเที่ยว แล้วก็มีเพื่อนๆคุณพ่อชักชวนเข้ามาให้ทำการแข่งขันเข้าวงการการแข่งขันก็มาแล้วประมาณสัก สิบสอง ปี
Touring เหมือนกัน แล้วก็มีเพื่อนชวนมาแข่งเล่น ๆ ปีแรกแข่งเล่น ๆ ก็ได้ที่ สี่ แล้วเหมือนมันก็อยากได้ขึ้นเรื่อย ๆ
สมัยก่อนพ่อเคยแข่งเจ็ตสกีแล้วก็เห็นพ่อแข่งก็เลยอยากขับเล่นด้วย
พี่สาวเคยแข่งเรืออยู่ด้วยกันครับ ก็
ดีใจตายเลย
แล้วก็หัดขี่มาด้วยกับเขา
คือเราปล่อยตัวไปพร้อมกัน แล้วก็ขี่ตามลายสนามที่กำหนด ครบ สิบ รอบหรือว่า สิบห้า รอบก็แล้วแต่ใครเข้ามาที่หนึ่งก็ที่หนึ่ง
ก็รู้สึกว่ามันท้าทายดีครับ ได้ใช้แรง แล้วก็เวลาขี่ได้เป็นอิสระเหมือนที่พี่แชมป์พูด
มันเป็นเหมือนการแข่งที่เหมือนแบบว่าทุกคนก็อยากได้เหรียญทอง
มันยากแต่คัดตัวมาแล้วครับ เหมือนเหมือนอย่างครั้งนี้ครับ น้องบอกว่าว่าคัดตัวมาเนี่ยก็ยากแล้ว แล้วต้องไปแข่งในรายการที่ใหญ่
คือหนูแข่งรวมกับผู้ชาย ก็ถ้าเกิดคัดตัวหรือแข่งก็ต้องแข่งกับผู้ชายด้วย ก็ต้องสู้แรงผู้ชาย สนามที่ผ่านมาได้แชมป์ประเทศไทย
ถ้าของ SEA Games ครั้งที่แล้วจะเป็นเหรียญทอง
มันก็หลายปีมาแล้วครับแชมป์โลก World Series ครับ ปีนั้นมันมันเหมือนมันแข่งทีเดียวแล้วมันจัดแล้วมันได้เลยครับ
ถ้าระดับโลกก็ยังเป็นแชมป์โลกอยู่ครับ ปีล่าสุดแชมป์โลกเจ็ตสกีแล้วจริงๆมีหลายคนแล้วก็เยอะมากๆด้วย มันจะมีรุ่นหนึ่งที่เราตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากจะเป็นภายใน สอง ปีต้องทำมันให้ได้รุ่นโปรครับคือคือมันเหมือนรถมี เอฟ ห้า เอฟ สี่ เอฟ สาม เอฟ สอง แต่รุ่นที่เราอยากได้คือแชมป์โลก เอฟ วัน เนี่ย โฟร์ Runabout อย่างเงี้ยกีฬามอเตอร์สปอร์ตแล้วจริงๆมีหลายปัจจัยหลักๆเลยจะมีตัวนักกีฬาเอง แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ ก็ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งที่ไม่พร้อมเนี่ยไม่มีทางชนะ ทุกอย่างต้อง match กัน ก็คือกีฬาประเภทนี้จริงๆพวกเรานักกีฬาเจ็ตสกีก็ออกทุนกันด้วยตัวเองตั้งแต่เริ่มแข่งกันมาแล้ว แต่ว่าจะมีรายการต่างๆที่ทำให้พวกเราเนี่ยไปสร้างชื่อเสียงได้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเจ็ตสกีคนไทยเราเด่นอยู่แล้วนะครับ ก็อยากให้เข้ามาสนับสนุนบ้างครับ ไม่จำเป็นต้องทั้งหมด เพียงแต่ว่ามาสนับสนุนนักกีฬาที่ออกไปทำชื่อเสียงให้ประเทศไทย ฝากพี่น้องชาวไทยนะครับ ทางบ้านช่วยเป็นส่งกำลังใจส่งแรงเชียร์มาให้ทัพนักกีฬาไทยสู้ศึกใน SEA Games สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ก็พวกเรานักกีฬาเจ็ตสกีทำเต็มที่ครับ